ไอเดียโฆษณามาแล้วนะคะกับ EP ที่ 4 ค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาแก้ปัญหาเรื่องของการสมองตันไม่รู้ว่าจะโพสอะไรดี ตอนนี้เราเดินทางมาถึงไอเดียที่ 7 แล้วค่ะ ถ้าสิ่งที่คุณทำสามารถมีส่วนร่วมกับสังคมส่วนรวมได้ จงทำเช่น การบริจาคสิ่งของปัจจัยทำนุบำรุงสิ่งต่างๆ หรือแม้แต่การแชร์เรื่องดีๆ การแสดงความคิดเห็น การแบ่งปันโพสต์ที่เป็นประโยชน์อาจจะเป็นเรื่องของกิจกรรมที่ทำจริงๆ หรือไม่ก็เป็นข้อความข้อคิดน่าสนใจ แนะนำให้แชร์ทั้งในแฟนเพจร้านค้า แล้วก็ Facebook ส่วนตัวของคุณด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดกิจกรรมไหนเป็นสิ่งที่คุณเข้าไปมีส่วนร่วมอาจจะไปทำบุญที่วัดหรืออะไรก็ตามแต่ก็อย่าลืมเก็บภาพบรรยากาศมาโพสต์แล้วก็เล่าความประทับใจหรือเล่าเหตุการณ์นั้นๆค่ะ ไอเดียที่ 8 การโพสต์คลิปสั้นๆ อันนี้เนี่ยบอกเลยว่าใช้ได้ทั้งคนที่อาจจะเก่งหน้ากล้องพูดคุยเก่งนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครทำไม่เป็นไม่เก่ง ค่อยๆเริ่มจากก้าวแรกเลยจะมีก้าวต่อไปเสมอค่ะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรดี อาจจะเล่าถึงแบรนด์ของคุณในปัจจุบันที่มาที่ไปเป็นยังไงสินค้าตัวนี้มาได้ยังไง หรือมีส่วนผสมอะไรบ้าง หรือแม้กระทั่งรีวิววิธีใช้ หรือถ้าเกิดใครอยากลองลงสนามจริงแนะนำเรื่องของการไลฟ์สดนะคะสำหรับใครที่มี Facebook จริงอยู่แล้วใช้วิธีการนี้ไลฟ์สดเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จะพูดอะไร ลองฝึกเปิดไลฟ์สดธรรมดานี่เลยค่ะนั่งกินข้าวอยู่หรือว่านั่งพูดคุย ถ้าเกิดว่าใครมากดไลค์หรือกดเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาดู เราทักสดๆเข้าไปเลยแล้วก็พูดคุย ถามไถ่หรือถ้าเกิดว่าเห็นว่ามีคอมเมนต์ตอบกลับมาเราก็คุยกับคนคนนั้น ส่วนคลิปสั้นๆที่บอกเมื่อกี้นะคะ เอาสักแค่ 5-15 นาทีไม่เกินนี้จะดีมากๆ ส่วนไลฟ์สดถ้าเกิดว่าใครที่ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี ตั้งเวลาเลเวลไว้สัก 30 นาทีครึ่งชั่วโมงก่อนหรือไม่ก็ 1 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าไม่ควรจะถ้ารู้สึกว่ามันดูเงียบๆไปแล้วเนี่ยตั้งไว้สักครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงนั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่าระหว่างนี้มีคนเข้ามาคุยกับเราบ้างนะก็คุยกับเขาไปไม่เกินถ้าเกิดให้ดีให้สวยนะ ไลฟ์สดถ้าเกิดว่าไม่ใช่เรื่องของการสอนหรือว่าการขายของอะไรเงี้ยประมาณ1ชั่วโมงพอสวยเพราะว่าเวลาคนเข้ามาดูย้อนหลังเนี่ยเขาจะได้ไม่รู้สึกเบื่อ ไอเดียที่ 9 อันนี้ใครลองทำบ้างหรือยังคะ ไอเดียที่ 9 ไม่รู้ว่าจะมีใครทำบ้างหรือยังนั่นก็คือการเข้าไปส่องคนที่เข้ามากดไลค์เข้ามาคอมเมนต์คุณแนะนำว่าถ้าเกิดคุณยังอยู่ในช่วงของการสร้างตัวตนบน Facebook หรือว่าบน LINE หรือบนTikTok ใดๆก็ตามอะค่ะอย่าลืมกลับเข้าไปส่องโปรไฟล์เขาแล้วเข้าไปดูโพสต์ต่างๆเข้าไปมีส่วนร่วมกดไลค์ให้เขาบ้างกดหัวใจแล้วแต่เลยแล้วก็คอมเมนต์ตอบกลับมีส่วนร่วมในนั้นด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปไอเดียถัดไปดีกว่านะคะแล้วก็ที่สำคัญขอแถมนิดเดียวค่ะอย่าลืมตั้งวันเวลาด้วยว่าวันไหนจะโพสต์อะไรเวลาไหนจะโพสต์อะไรเพื่อให้ง่ายในการทำเนื้อหาเข้ามาโพสต์เข้ามาทำคลิปค่ะ